ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้จะมาปรับค่า พี เอช นะครับ หรือปรับปรุงดินนะครับ ล้างสารพิษในต้น ทุเรียนของเราก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็จะหว่านหว่านไปในทรงพุ่มอย่างนี้เลยนะครับ
ตก หว่านให้รอบๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
อ๋อ
หว่านในทรงพุ่มของเราเลยนะครับ ค่า พี เอช นะครับปรับปรุงดินด้วย
กับ กับปรุงดิน
ในพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขามีแร่ธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ แคลเซียมนะครับ มาก็ ทั้งบำรุงดินด้วยปรับค่า พี เอช ไปด้วยนะครับ ได้สองอย่างนะครับ เนี่ยอยากดูก็อยู่ในกระคุก็มีนะครับ ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ หน้าตามันเป็นอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละ
อ๋อมันเป็นสีนวลนวลเนาะ
ใช่แล้วเป็นสีขาวๆเป็นผงละเอียดเลยนะครับ
อ๋อ แล้วก็หว่านรอบๆเลย
ใช่แล้ว
อ๋อหว่านให้ทั่วๆเลย
เพราะว่ามันมีแร่ธาตุอาหาร อยู่ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ เขาก็จะล้างสารพิษในดินเราได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ปรับค่า พี เอช ในดินอย่างดีเลยนะครับ
อ๋อ
ทุเรียนนี่ต้องปรับค่า พี เอช ด้วยนะครับบำรุงด้วย ไม่ใช่ปรับอย่างเดียวนะครับบำรุงด้วยนะครับ สุดยอดนะครับ จากสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆ